Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอ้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 ยก็กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมเด้อเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเออ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมกัญนิชานะเพื่อนๆมาวันนี้พกทุนมาสองร้อยห้าสิบบาทนะเออขอเริ่มที่ bet สี่ก่อนแล้วกันเพื่อนมา เอาเลยดีกว่า คิดถึงผมหรือเปล่าไม่ได้มาเมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้มานะเออ เมื่อวานไม่ลงคลิปเลย เออก็เมื่อวานไปทำธุระมานะเพื่อนเออ อ๋อ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออ เอ้ยสวยงามมาแล้วอืมไม่มาจ้ะ ไม่มาต่อโอ้โหเอไม่มาเลยจ้ะ ไอ้กานิชานี่ยังไงไอ้เจ้าหญิงสวยงามสิบมาแล้วกานิชามาต่อเออนี่แหละดอกนี้ยี่สิบห้าบาทยังไงต่อสวยงามพระรามแปดไปเลยสิบบาทโอ้ยไหลดีอย่างงี้ไหลดีอย่างงี้ก็ดีไปเออมาดิ ซื้อหน่อยแม่อุ้ยเฮีย ยังไม่ถึงเลยตังยังไม่ถึงเลยต้องปั้นไปอีกนิดนึงนะเพื่อนเพื่อน เออโอเคแล้วเปล่า โอเคแล้วเปล่าเนาะอ๋อ อือหือ อืม สวยงามเออ มาต่อดิสวยงามตอนนี้เจ็ดสิบสองบาทยังไงต่อโอ้โหสิบบาทมาแล้ววายต่อหืม ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เหรอเฮ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่มาขึ้นเบ็ดเลยดีกว่าเฮ้ยมาต่อคอมโบอย่างนี้โอ้โห อ่าขอเริ่มไปที่เบ็ดหกนะอืมมา จะตรงตวงนะหน่วงหน่วย ซิลิ เซเล โอ้ my god อ่ะขอสักสามสิบหมุนแล้วกันเพื่อนๆ มาเดินไปก่อนสามสิบหมุนไปก่อนมา เออปั๊บปั๊บปั๊บ สิบแปดบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหก้อนทองเออมาดิโอ้ดอกนี้ยี่สิบสองบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ ยังไง ยังไง เอ้ยอย่างเงียบเด้อ อย่างเงียบเด้อมาดิสวยงามโอ้โหมีแค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอน้องรออ้ายเหี้ย ยังไงอะ เอาเลยไปล่ะ เบ็ดสี่เพื่อน วัดใจไปเลยสามร้อยบาทเป๊ะๆวัดใจไปเลยไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมาห้าตัวหน่อยก็ได้ห้าตัวก็ได้น้องๆโอ้โหสี่ตัวเองนะเออโอ้โหยี่แปดหมุนชิบหายแล้วกูว่าหมด หมดแน่ๆเลยเออมาดิสวยงาม ยังไงต่อเออมามาต่อมาต่อลูกขอปรับปังๆเลยลูกปังๆเลยปังๆไปเลยสวยงามสิบสองบาทยังไงต่อโอ้โหดอกนี้สี่บาทคูณสามเข้ามาอีกเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอืมสิบมาต่อสวยงามพระรามเปียดยังไงดอกนี้ได้มาเจ็ดสิบแปดบาทนะเพื่อนเออยังขาดทุนอยู่นะเหลืออีกห้าหมุนยังไงต่อสิบเก้าบาทสวยงามไหลอย่างงี้สิบห้าบาทมาแล้วจ้ะยังไงต่อคิวสวยงามที่สิบเอ็ดบาทวายสองตัวโอ้โห คูณสิบสองเข้ามาลูกโอ้ดอกนี้ได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทเพื่อนโอ้ โอ้ my god โอ้โห เป็นไงล่ะกำไรมาเลยจ้าดอกเดียวเป็นไงล่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยมา แปดร้อยแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะเออโอ้โหกำไรมาเหลือเฟือเยอะๆเพื่อน โอ้ยมาต่อมาต่อสวยงามคิวต่อแล้วยังไงยังไงโอ้สวยงามพระรามแปดยังไงต่อสวยงามคูณยี่สิบเอ็ดบาทแล้วยังไงยังไงต่ออะไรมาหรือเปล่าโอ้โหสิบไม่เข้านะจ๊ะดอกนี้ได้มาสี่สิบแปดบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องอยู่คิวต่อสวยงามพระรามแปดยังไง เค สิบอ๋ออ๋อสิบ เค ต่อดิสวยงามยังไง เจ ต้องมาแล้วล่ะโอ้โหเหี้ย พันหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหเลยหมุนสุดท้ายยังไงเออมา โอ้โห เหี้ยเกือบถึงพันได้มาเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนเออซื้อไปสามร้อยเมื่อกี้กำไรมาเบย ซื้อปุ๊บกำไรมาเลยเพื่อนมาขอขึ้นที่เบ็ด เออเบ็ดเก้าแล้วกัน เออ อืม สวยงามสวยงามมาต่อดิน้องโอ้โห อ่าขอสักสามสิบหมุนแล้วกันเพื่อนขอสักสามสิบหมุนไป สามสิบหมุนไปเลยลูกเพี้ยลูกเพี้ยสวยงามไหมล่ะแม่ โอ้ยยังไงล่ะน้องน้องยังไงล่ะน้องน้องมาหน่อยดี มาหน่อยดิโหลมาหน่อยก็ได้สวยงามยังไง ยังไงต่อ สวยงามอุ้ยดอกนี้ได้มาหก ร้อยกว่าบาทเพื่อนโอ้อีกหนึ่งร้อยกว่าบาทโอ้โหกัญนิชาพันสามร้อยเพื่อนๆมายังไงเนี่ย สวยงามพระรามแปด โอ้ my god ปังไม่ไหวเลยดอกเดียวดอกเดียวคือแบบว่าปังเลยลูกมาแล้วฮะสี่ร้อยจะห้าร้อย ยังไงยังไงต่อลูกยังไงต่อลูกอือหือสวยงามไหลขึ้นไปอีกไหลขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะลูกไหลขึ้นไปอีกเออมาดิมาต่อสวยงามดอกนี้ได้มาสองพันแปดสิบสองบาทเพื่อนๆเอ้ยสุดติ่งกันดิแมวเก่งเออตอนนี้กำไรมาสามพันกว่าแล้วนะเออ เอาทุนมาแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับเออ โอ้ยสวยงามเพื่อนๆยังไงยังไงมาดิยี่สิบเอ็ดบาทแล้วยังไงต่อวายต่อสวยงามมันกันนิชามาสิบแปดบาทแล้วนะจ๊ะโอ้โห ได้เรื่องเลยเพื่อน ได้เรื่องเลยดอกนี้โอ้โหปังไม่ไหวเลยเอาทุนมาสองร้อยห้าสิบบาทนะเออตอนนี้กำไรมาสามพันแล้ว เออเพื่อนๆคนไหนที่อยากแตกง่ายแตกดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออ สวยงามหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทยังไงต่อ มาดิโอ้ยเก้าสิบสองบาทโอ้เต็มหน้ากระดานเมื่อกี้ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ สองร้อยบาทแล้วสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะเพื่อนเอออยู่ที่เบ็ดเก้านะเออ มาแล้วจ้ามาแล้วเออ โอ้โหเอาหน่อยเวลาเพื่อนหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เสี่ยงไหม เสี่ยงหน่อยไหมหรืออ๋อ ขอสักสิบหมุนไปก่อน สิบหมุนบาทสวยงามที่สองบาทผู้ชายลงสวยงามเก้าสิบบาทจะยังไงต่อสามสิบหกบาทแล้วมาต่อ <laughs> สุดยอดดอกนี้ได้มาเท่าไหร่หนึ่ง ร้อย เก้าสิบเจ็ดบาท มา หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท จะขาดทุนหรือเปล่านะมา มาดูกัน ก็เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสวยงามดอกนี้แหละเออมา หนึ่งสองร้อยห้าสิบเก้าบาทกัญนิชามาหรือเปล่าโอ้โห ดอกเดียวปังไม่ไหวเลยสามร้อยหกสิบหกเอ้ยหกสิบสี่บาทเห็นเพื่อนเออเหลือเจ็ดหมุนวันนี้จะขึ้นหลักพันหรือเปล่านะสวยงามคอมโบอย่างนี้คือแบบว่าซื้อซื้อฟรีสปินแม่งเข้ามาดีอ่ะ คือแบบปังไม่ไหวเลยอ่ะเออนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมา มาต่ออยู่ที่ bet เก้าสวยงามเป็นไงเนี่ยมันมาทุกดอกเลยเพื่อน มาทุกดอกเลยเออเป็นไงล่ะโอ้โหมาเวลาโบนัสไทม์นะมันดีอย่างนี้จริงๆเพื่อนๆ เออใครที่อยากเล่นหรือแตกอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะเออเหลืออีกสี่หมุนยังไงพันหรือเปล่าพันหรือเปล่าสวยงามเหลืออีกสองหมุนแล้วจ้ะสองหมุนสุดท้ายยังไงยังไงโอ้ยเออมาดิยี่สิบเก้าบาทยังไงต่อสวยสิบต่อสวยงามล่ะแปดยังไงโอ้โหดอกนี้แหละคูณสิบแปดมาสองร้อยห้าสิบห้าสิบเอ็ดบาทนะเออดอกนี้แหละสวยงามไม่ขาดทุนนะจ๊ะเพื่อนเออได้กำไรมาประมาณสี่ร้อยบาทนะเออ พอซื้อไปประมาณหกร้อยเจ็ดสิบห้าได้มาสามร้อยเพื่อนเออก็ได้เล่นอยู่เออขอขึ้นเป็นเบ็ดยี่สิบก่อนแล้วกันเพื่อนมา สวยงามยังไงต่อโอ้โห ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีสูตรดีๆหรือ เออเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะเดี๋ยวจะเอาลองไปใช้ดูนะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่ออายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำเด้อเออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามเป็นขาดเด้อดอกนี้ได้มาสี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออ ได้เรื่องอยู่เลยเบ็ดยี่นะเออ สวยงาม เบ็ดสามสิบก็ได้ทุกคนมามากูขอปรับปังๆนัดเดียวอ่ะเออเชี่ย แต่ที่รู้กูซื้อฟรีสปินไปสองเที่ยวแล้วไอ้เหี้ยฟรีสปินมันยังไม่เข้าให้กูเลยเออ เพื่อนๆคือแบบมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นทรงรองทรงแรงงึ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 งมันเป็นกึกกึกกักกักสวยงามดอกนี้สองร้อยสามสิบสี่บาทเป็นไงล่ะสวยงามอีกเจ็ดสิบหกบาทเพื่อนๆโอ้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทจ้าดอกเดียวดอกเดียวเลยจ้าเพื่อนๆหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเออกระกระปะปะกระปะเปียง โอ้ยสองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะเอาหรือเปล่าเพื่อนๆสู้เปล่าสู้หรือเปล่าถ้าคุณสู้ผมก็สู้นะปะ ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วสองพันสองร้อยห้าสิบสี่บาทเออเราก็ยังเหลือเราก็ยังเหลือกำไรนะสองพันหกร้อยนะเออเพราะเอาทุนมาแค่ เอาทุนมาแค่ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆเออไอ้เชี่ยผมลืมดูอ่ะทุกคนเออ โอ้โห คือแบบขอโทษนะเพื่อนๆเออ พวกเพื่อนๆไม่เดี๋ยวผมขอปรับหน้าจอแป๊บนึงเพื่อนๆโอ้โหลืมไปเลยลืมไปเลย อ่ะเท่านี้พอเพื่อนโอ้ยดอกนี้ได้มา สามพันหกร้อย บาทนะเพื่อนโอ้โหได้เรื่องเลยเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสองร้อยสิบหกบาทมาแล้วจ้ะยังไงต่อสวยงามพระรามแปดยังไงเออมาสองร้อยสี่สิบสามบาทสวยงามสวยงามโอ้โหห้าร้อยนะเพื่อนๆโอ้กำไรตอนนี้มา สี่พันหนึ่งร้อย บาทแล้วนะเพื่อนๆเออเดี๋ยวผมจบ จบเอซื้อฟรีหมุนนี้ผมก็ พอเลยดีกว่าเพื่อนๆพอได้กำไรมาจะหมื่นแล้วได้กับอุ้ย หนึ่งพันหกร้อย บาทเพื่อนๆโอ้โหไหลดีจริงๆหนึ่งร้อยบาทอีกแล้วยังไงต่อสามร้อยหกสิบบาทโอ้ดอกนี้ไหลรัวๆไหลรัวๆได้มา สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะเพื่อนๆเออได้เรื่องอยู่ตอนนี้กำไรมา แปดพันเก้าร้อย บาทแล้วนะเออได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วยังไงไก่เตอแล้วป๊ากป๊ากป๊ากเออการนิชาการนิโชเออสวยงามตอนนี้คูณที่โอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเพื่อนๆมาต่อดอกนี้โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยกว่าบาทนะดอกสุดท้ายโอ้โหดอกสุดท้ายหมุนฟรีนะเออได้กำไรมาเท่าไหร่ละเฮ้ยซื้อไป สองพัน กว่าบาทนะเออได้กำไรมา เจ็ดพันหกร้อยสิบแปด บาทนะเพื่อนเออตอนนี้ก็กำไรมาหมื่นกว่าแล้วเออผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันเพื่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ เอิม ไป ดูกันได้นะเพื่อนเอิมไปย้อนหลังดูกันได้นะในคลิปในช่องผมอ่ะเออวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันเพื่อนก็กราบขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดไลค์ที่กดแชร์เด้อเออใครที่อยากเข้ากลุ่มบุญธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออไปแล้วบ๊ายบาย